ないわ、いやいや、ポンポンしてしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
ดำ ดำครับ อืม อืม อะไร ฮะ อืม อืม เออ เออ เจ็บ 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 ไม่ อ่ะ ทำอะไรลูก แต่งตัวนะมึง ไม่สนใจอ่ะ ทุกคนมาแย่น้องดำน่ารักไหมทุกคน นั่น ดำ มองเจ้ลูกมา ดำ ดำ ดำเอ้ย ดำ ดำครับ อ่ะ ถ่ายรูปมา ให้ความร่วมมือหน่อย ให้ความร่วมมือหน่อย ไหน อ่ะ แต่งตัวโชว์กล้องนะมึง ดำ สนใจเจ้ลูก ทิ้งหาลูก ดำ ดำ ทักทายลูก เอา ทีปกติมึงก็ทักทายแล้วมึง อีใช้เหี่ยวหัวกันเอา นี่จะครั้งแรกมั้งที่ดำเข้ามาในห้องเราอ่ะ อันนี้ก็ดำโตขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนที่เห็นคือตัวเล็กเล็ก ดำ ดำครับ ทักทายหน่อยลูก สวัสดีค่ะ เออเจ็บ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 ปล่อย อืม อืม จุ๊บ อืม อืมอ้อนนะแกอ้อนมาก นอนเขาลูกนอนนอนนอน โอ้โห ดู ดูท่า เวลาแบบนอนอยู่ดีใช่ปะ ดำอ่ะชอบมามุดมือเราอ่ะ มุดเสร็จแล้วก็นอนเนี่ยไหน มุดแล้ว มุดแล้วนี่ อันนี้ก็ ไม่ได้สอนนะจับมือแต่ว่าก็สอนนิดนึงอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเออ ดำจับมือลูกจับมือ นั่นแหละเออ อืม นะบ๊ายบายกล้องลูกมาบ๊ายบายเอา อืม ตามครับไปนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ นี่ นี่ พี่เก๋แก้แล้วปิดกล้องดีกว่า